ชาวบ้านได้ร้องเรียนว่ามีการลักลอบเปิดบ่อนเล่นการพนันเต๋าปั่นกันอย่างโจ๋งครึ่มที่ถนนสายเขาดินน้ำใส ซอยธีระหนึ่ง หมู่หก ตำบลทุ่งควายกิน อำเภอแกลง จังหวัดระยอง ผู้สื่อข่าวหนังสือพิมพ์ข่าวระยอง จึงรุดไปตรวจสอบ ซึ่งขณะเข้าตรวจสอบบรรดาเซียนพนันหญิงชายจำนวนมากกำลังเคร่งเครียดกับการแทงพนันเต๋าปั่น และเมื่อเห็นผู้สื่อข่าวนำกล้องไปถ่าย บรรดาเซียนพนันต่างวิ่งหลบหนีกระเจิดกระเจิง จากการสอบถามของผู้สื่อข่าวก็ได้ทราบว่าบ่อนดังกล่าวมีนายเก่งเป็นผู้ดูแล และลักลอบเปิดการเล่นการพนัน โดยจะมีเซียนพนันจากหลายพื้นที่ และเป็นที่ทราบกันว่า บ้านหลังดังกล่าวนั้นเปิดลักลอบเล่นการพนันเต๋าปั่น ซึ่งในแต่ละวันก็จะมีเงินหมุนเวียนหลายแสนบาท หลังจากที่ผู้สื่อข่าวได้เข้าไปตรวจสอบแล้ว ทางเจ้าหน้าที่ตำรวจสภ.แกลงก็ได้มีการสั่งปิดบ่อนดังกล่าวเป็นที่เรียบร้อยแล้ว